เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ทำเอาตกใจแล้วก็อึ้งกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับเมื่อล่าสุดในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปจากชาวประมงรายหนึ่งนะครับหลังจากที่เจ้าตัวนั้นกำลังออกเรือเพื่อไปหาปลานะครับแต่ว่ากลับได้ไปเจอกับตัวอะไรบางอย่าง ที่กำลังแหวกว่ายอยู่ในน้ำนะครับจนกระทั่งตามส่องจนมันขึ้นไปบนบกนะครับบอกเลยว่ายิ่งทำให้อึ้งหนักกว่าเดิมอีก เพราะว่าไม่คิดว่ามันจะว่ายน้ำได้เก่งขนาดนี้ เรื่องราวดังกล่าวนี้จะเป็นอย่างไรนะเราไปติดตามชมกันเลยครับโดยล่าสุดนะครับเว็บไซต์ต่างประเทศได้มีการรายงานนะครับว่าชาวประมงชาวมาเลเซียรายหนึ่งนะครับได้พบกับเหตุการณ์สุดอึ้งนะครับหลังจากที่เจ้าตัวนั้นกำลังล่องเรือเพื่อออกหาปลากลางแม่น้ำนะครับไปเพลินๆอยู่ แต่ว่าจู่ๆนะครับก็ได้เจอกับสัตว์ตัวหนึ่งนะครับที่ไม่คิดว่ามันจะว่ายน้ำได้เก่งขนาดนี้ แต่มันกลับว่ายได้อย่างน่าเหลือเชื่อเลยทีเดียวนะครับสร้างความตกใจแล้วก็ตกตะลึงให้กับเจ้าตัวเป็นอย่างมาก ซึ่งจากในคลิปดังกล่าวก็จะเห็นได้นะครับว่าในตอนแรกชาวประมงรายนี้นะครับได้เห็นเจ้าสัตว์ตัวนี้จากด้านหลังไกลๆซึ่งมันก็มีขนาดตัวที่ใหญ่พอสมควรนะครับแล้วก็กำลังว่ายน้ำไปอย่างรวดเร็ว เขาจึงได้เร่งเรือเพื่อตามไปดูนะครับก่อนที่จะได้เห็นชัดๆนะครับว่าแท้จริงแล้วมันคือหมูป่านะครับซึ่งนั่นก็ยิ่งทำให้เขานะครับรู้สึกอึ้งหนักกว่าเดิมอีก เพราะว่าไม่คิดว่าหมูป่านะครับจะสามารถว่ายน้ำได้เร็วขนาดนี้ เพราะว่าทักษะว่ายน้ำของมันนะครับน่าเหลือเชื่ออย่างมากเลยทีเดียว ซึ่งหลังจากที่คลิปดังกล่าวถูกแชร์ออกไปนะครับก็ได้รับความสนใจจากชาวเน็ต แล้วก็ทำให้หลายคนนะครับรู้สึกอึ้งกันเป็นอย่างมาก พร้อมกับแห่เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยทีเดียวนะครับอาทิเช่น มันคือหมูน้ำไม่ใช่หมูป่า หมูป่าว่ายน้ำได้ขนาดนี้เลยเหรอ ไม่เคยรู้มาก่อน มันว่ายน้ำเก่งกว่าคนอีก เป็นเรื่องน่าแปลกมากที่ได้เห็นหมูป่าว่ายน้ำได้ชำนาญขนาดนี้ ทั้งที่มันมีขาที่สั้นมากเป็นต้นครับ ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิว